What the hell?
ผมจะมาสอนรับ ยู ดี ซี Limited แจก สองหมื่น ชิ้นในแบบ Anime Dimension นะฮะ ซึ่งลักษณะของประมาณนี้เลย โอ้ my god หูกระต่าย อันนี้ไม่ใช่หูกระต่าย หูอะไรวะ โอเค เอาง่ายผมจะเรียกว่าหูเรนโบว์แล้วกัน ที่แจกสองหมื่นชิ้นนะ ซึ่งวิธีการรับเนี่ย คุณจะต้องอยู่ในแบบเป็นเวลา สองพัน นาทีนะ ซึ่งราวๆ สามสิบสี่ ชั่วโมง ประมาณ หนึ่งวันเศษชั่วโมงกว่านะ เออ คือแบบคุณออกเกมเวลาก็ save นะฮะ คือคุณจะมาเล่นแต่ละวันกี่ชั่วโมงก็ได้ What the
สรุปกูเป็นอะไรปะเนี่ย
สโลกูมันไร้กางเกงใช้วิชาสามดาบ โอ้ my god โอเคนะ เกมนี้ค่อนข้างจะบั๊กอะไรเยอะแยะเต็มหมดเลยเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดซับด้วยล่ะ บาย
Sin City was.